พลตรีวัญชนะสวัสดีผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกรมยุทธการทหารกล่าวถึงการลงพื้นที่ของพลเอกมนัสจันดีเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยที่พื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ในการติดตามความคืบหน้าการเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารและปรับปรุงที่ทำการทหารเฉพาะกิจหนึ่งโดยสนับสนุนโดรนและโดรนโจมตีที่เอกชนได้มีการส่งมอบให้รวมถึงแอนตี้โดรนด้วย และการเพิ่มการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี พร้อมกับอินเทอร์เน็ตสองเครือข่ายรวมถึงการขยายพื้นที่ให้บริการไฟฟ้าที่เนินห้าร้อยค่ะ ส่วนพื้นที่บริเวณภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษก็มีการปรับปรุงเส้นทางยุทธวิธีให้สมบูรณ์ก่อสร้างที่ตั้งยิงอาวุธรถถังและบุคคลระบบไฟฟ้าระบบสาธารณูปโภครวมถึงสุขาภิบาลสนามประปาและก็ที่พักฟื้นต่างๆค่ะ ขณะที่จังหวัดสระแก้วนะคะกองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจที่สิบสองก็ได้นำหนังสือที่ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานั้นได้แสดงความยินดีกับนายอนุทินชาญวีรกูลภายหลังที่ได้รับโหวตเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศเป็นภาษากัมพูชาส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารกัมพูชาบริเวณแนวลวดหนามป้องกันตัวเองที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทหารและประชาชนชาวกัมพูชาได้รับทราบข้อมูลว่านายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้แสดงความยินดีกับนายกคนที่สามสิบสองของไทยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณมเนตก็ได้มีการโพสต์ข้อความ เฟซบุ๊ก ระบุว่าชัยชนะของนายอนุทินนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในความเป็นผู้นำและเชื่อว่าภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ประเทศไทยจะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นค่ะ